เดี๋ยวผมจะมา
ไม่ต้องเก็บไปทั้งเครือ
เก็บ เออผมจะเก็บไปนี่เดี๋ยวพอถ้าใครอยากมาเก็บนะครับมาเก็บได้อยู่ตรง
แป้งขี้นกฮะ
หวาน สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม <laughs> เป็นถาประจำตัวแล้ว สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม My name F ครับทุกคนครับ วันนี้นะครับทุกคนเราจะไป หาผลไม้ป่าเป็น อี พี ที่สองครับ อี พี แรกเราไปหาสมกงเนาะอันนี้เป็น อี พี ที่สองครับเราจะไปหาตะครอนะทุกคนตะครอที่แบบที่เรากินในคลิปที่แล้วผมจะขึ้นตัวไอไว้ตรงนี้นะทุกคนมันแบบว่า มันจะแต่อันนี้มันจะเนื้อเยอะกว่านะ เดี๋ยวเราจะไป เก็บไปเลยครับวันนี้เรามีเราสามคนวันนี้เราใช้จักรยานนะทุกคน นี่เอาเสือภูเขามาเลย ดูครับ ว่าจะมาขุด ลุยอยู่ก็หาว่าลุยยาง <laughs> แต่มันไม่มีครับทุกคน ไปเราไปหาเราขับจักรยานไปถึงที่แล้วเราก็จะไปอ่า จับมันนะครับแล้วก็ จะมาลงคลิปให้ทุกคนได้ดูนะ ไป
I never think, I never know. I'm stuck and left alone. I've been lost, I've been fine. My cause is not defined. Won't you kiss me? Won't you play? Won't you try me? Ain't no way I could deny you, I could strive. Will you kiss me? Ain't no way.
ทุกคนครับตอนนี้นะครับเราก็เฮ้ย <laughs> เฉลยเฉลยตอนนี้ครับทุกคนเราก็แบบว่า เดินมา ใกล้จะถึงบ่อนเก็บตะขอแล้วทุกคนแต่จะมาบอกนะอันนี้เป็นต้นอะไรไหมเล็บเยียวใช่ไหม
ฟังอยู่
พุทราอันนี้เป็นต้นพุทรานะครับผลไม้ป่า อี พี สองเรามาเจอผลไม้อย่างเหมือนเดิมนะทุกคนดู เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะครับทุกคน โอ้ยอย่าขี้ดูครับ อันนี้นะครับมันจะเป็นอ่า สมกงที่เก็บเป็น อี พี แรกนะที่มันเป็นเอ สมกงผลไม้ป่า อี พี หนึ่ง เดี๋ยวผมจะมา
ไม่ต้องเก็บไปทั้งเครือ
เก็บ เออผมจะเก็บไปนี่เดี๋ยวพอถ้าใครอยากมาเก็บนะครับมาเก็บได้อยู่ตรงบ่อขยะเด้อแม็กดูดิทางเขาตรงนี้แหละ บ่อขยะนะครับถ้าใครดูคลิปนี้หรอ ใครอยู่แถวบ้านผมมามาได้ บ่อขยะผมจะไปเก็บสมผมยังไม่ผมจะไปเก็บตะขอนะอันนี้เป็นสมกง ใครจะมาเก็บเก็บได้เนี่ยดูว่าดกไหมนี่ มันดูต่อไปครับ มาดูครับเดี๋ยวมาดูครับ ต่อไปผมจะพามาดู อ่าเป็นอ่า เป็นนี่นะกะเพรานะ เนี่ย ถ้าเกิดว่าใครผัดเพราผัดกะเพราอะไรเนี่ย มาดูไก่ เดินมาดูเดินแบบ
มาเก็บไปปลูกที่บ้านเลยก็ได้นะ
เออมาเก็บไปปลูกได้นะครับแบบว่าหอมนะเนี่ยกะเพราป่าจะ หอมกว่ากะเพราบ้านนะโคตรคักเลยแบบ ยอด เนี่ยอยู่บ่อขยะนะอยู่ใกล้ๆต้นพุทราแล้วก็ ต้นกงใครไม่เก็บต้นกงเอาก็มาเก็บตรงนี้เลยเด้อ อืม นี่แค่นี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินทางต่อไป เก็บ ตะขอนะครับไป ครับทุกคนครับตอนนี้นะครับผมจะไม่กล้องจะไม่เห็นหน้าผมนะเพราะว่าผมขับจักรยานอยู่แล้วก็ผมสะพายกล้องอยู่ จะให้ทีมงานผู้แทนนะ
บ่บ่
<laughs> ตอนนี้นะครับเราก็เดินทางมาใกล้จะถึงแล้วนะทุกคน คือแบบ คือแบบ อะครับเพื่อนๆ <laughs> รถคันนี้นะครับมันแรงแรงถูกปกติ
Nope.
<laughs> อันนี้จะเป็นทางที่อ่าอันนี้จะเป็นทางเข้าป่าที่เรามาเอาชีวิตรอดกันนะทุกคนเห็นไหม
ตรงนี้
นี่ นี่ครับอันนี้จะเป็นป่าที่เราเข้ามาเอาชีวิตรอดกันนะ ที่เรามาสร้างที่พักมาอะไรนี่แหละครับทุกคน ที่แบบมันนอนค้างคืนอะไรเนี่ยนอนที่นี่แหละครับทุกคน เออ เนี่ยเข้าทางเข้าทางนี้นะทุกคนอันนี้เป็นป่านะ นี่ครับมันก็จะไม่ทึบเท่าไหร่นะเพราะว่ามันแบบเขาตัดออกหมด สมัยสิบ ฮะ
ยังดีเปล่า
สมัยสิบปีที่แล้วนะครับเขาบอกแม่ผมบอกนะว่ามันแบบป่าคนเยอะเลยแบบ ใหญ่อะ มีพวกองุ่นป่าอะไรประมาณนี้นะแล้วเราจะเดินทางไปอ่าเก็บ ตะเคราะห์กันต่อนะทุกคน
ตะกอตะกอตะกอมันคืออะ อะผง
อันนี้ก็จะเป็นสมกงนะทุกคน ที่เราเก็บมานะเรามาเก็บมาเยอะนะถ้าเกิดใครอยากได้ไปเก็บก็ไปเก็บเอาเลยนะครับทุกคน นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้างทางนะทาง ทางแถวบ้านผมนะเดินออกมาประมาณห้ากิโลได้ทุกคนก็ขับเปลี่ยนออกมาห้ากิโลได้อะ
แต่ทางมันยังไง
ถ้าเกิด หนึ่งพันซับเราจะฉลองด้วยการขับจักรยานนะครับ ขับจักรยานไปเที่ยวพิมายแล้วกันนะ <laughs> ถ้าเกิดว่าเปิดสร้างรายได้ครบ สี่พัน ชั่วโมงอะไรเสร็จเรียบร้อยนะ เปิดสร้างรายได้เราจะขับจักรยานไปพิมายนะทุกคน ไปฮะทุกคน เราจะไปเก็บตะขอกันไป ตอนนี้นะครับทุกคนครับเราก็มาถึงแล้วนะตอนนี้เรามาอยู่ที่
อืม
กระท่อมน้อยกระท่อมนาทำใจนะดูครับบรรยากาศรอบๆก็ประมาณนี้นะแต่อันนี้ไม่ใช่นาผมนะทุกคนเป็นนาใครก็ขออภัยด้วยถ้าใครดูคลิปนี้นะ ดูสถานที่นะครับนี่เดี๋ยวผมเห็นเขามาเก็บตะขอกัน ผมจะเก็บไปกินสักนิดสักหน่อยละกัน แต่ไม่รู้ครับว่ามันจะอยู่ตรงไหนนะ เดี๋ยวเราจะไปหาแล้วก็เก็บกันนะทุกคนปีนี้มันแรงนะทุกคนมันก็ไม่ค่อยมีน้ำฝนมันไม่ตกตามฤดูกาล ไป ทุกคนครับตอนนี้นะครับเราก็เดินมาหาต้นตะขอไม่เจอ มาเจอต้น เนี่ยต้นฝรั่งเทียน ดูครับทุกคน ฟังเสียงกัดนะ
ฝรั่งขี้นกฮะ
อืมหวาน มาดูนะครับทุกคน เนี่ยฝรั่ง น่ากินหนกวะ อืม อืมมันตก มันอยากกิน อันนี้กินได้นะครับทุกคนถ้าเกิดอันไหนที่กินไม่ได้นะมันจะไม่กินเนาะ อันนี้แบบเขียว ไว้เลย นี่ครับต้นตะขอไม่เจอเลยเนี่ย อันนี้เป็นต้นอะไรไม่รู้ผมจะพามาดูนะทุกคนดูมานะครับ
มันไม่ใช่ต้นตะโค ไหนอะ
มาดูนะ อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เงาะ
เงาะ เงาะ เงาะอีสานดู เดินชมดูไกล เงาะอีสานนะทุกคน
กินได้นะมึงเอฟ
นี่ เงาะอีสานทุกคน เราจะเชื่อครับต้นตะขอต่อ ถ้าเกิดไปเจอนะทุกคน เราก็จะกลับบ้านเลย เพราะว่า เฮ้ยอันนี้ของใครวะ พลาดนะ เพราะว่า หาไม่เจอทุกคนเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะ มา
คือ
เราจะไปหากินตะขอถ้าเกิดไม่เจอแล้วเราจะกลับบ้านเลยนะครับ อ่ะ ตอนนี้ครับ เราเจอลิงครับทุกคน ทุกคน <laughs> นี่นะครับผมกำลังให้ลิงนะครับคุณไปเก็บฝรั่งอยู่นะ ลิงตัวนี้ผมใช้คุ้มมากเลยทุกคน ผมมาหาต้นตะขอไม่เจอแล้วครับเดี๋ยวเราจะกลับบ้านเลยนะครับแบบ หาไม่เจอไง แต่เจอเงาะเฮ้ย เจอเงาะ เงาะอีสานนะทุกคน เราจะกลับบ้านกันนะเดี๋ยว พอเก็บอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะไปเจอกันที่บ้านไอ้เจอกันที่นี่แหละ จบคลิปเพราะว่าตอนนี้ไม่มีไม่มีคลิปอะไรถ่ายนะเราก็ต้องถ่ายอัพคลิปให้ทุกคนได้ดูนะเดี๋ยวมันจะแบบ ยอดวิวตกอะทุกคนอะไรประมาณนี้แหละ เดี๋ยวขออนุญาต เก็บฝรั่งแล้วก็จะไปกันเลยนะทุกคน ไป ครับครับครับตอนนี้ครับครับ ตอนนี้นะครับทุกคน แล้วก็ได้เดินมาจาก ทางปลายนู้นนะทุกคน เราก็มานั่งพักก่อนสักครู่หนึ่งเพราะว่ามันเหนื่อย แล้วเราจะไป บ้านนั้นทุกคน เพื่อ หา อะไรเย็นกินมาก็ อ่า หากินฝรั่งนะ นี่มันเหนื่อยนะเพราะว่า หาแยกหาไม่ได้ ไม่เห็นรูปมันทุกคน
หาล่ะ
ถ้าคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพลงผมต่อไปนะครับ ออกอากาศวันไหนก็ไม่รู้เลย Nope. ไม่ได้อัดเสียง เราหาไม่ได้ครับทุกคน ฝรั่งนะไม่ใช่ตะคอน เดี๋ยวเราไป กลับบ้านกันนะทุกคน เขาจะจบคลิปตรงนี้นะครับ ถ้ากระจายคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ค่ะ ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube มาเนี่ยเอฟนะครับ ไปให้ถึงเป้าเร็วๆนะหนึ่งพัน sub เร็วๆนะครับผม ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็สวัสดีเอ้ขอ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูคลิปนี้จนจบเนาะ แล้วจะทำให้เวลาการชั่วโมงของผมถึงสี่พันชั่วโมงเร็วๆไป แล้วเราจะไป อ่างกันต่อนะ ไปครับทุกคนเห็นอ่างมาเห็นอ่างเลยทุกคนไปเอาชีวิตเราที่อ่างก่อน ไป